มีซีสต์แล้วก็เนื้อที่มดลูกด้านขวา ปวดมากๆเลยค่ะยิ่งแต่เวลาเมื่อเรามีรอบเดือนนี่เป็นผู้หญิงนะคะแล้วแบบมีรอบเดือนปกติมันก็ปวดอยู่แล้วแต่พอเรามามีโรคนี้ด้วยมันทำให้เราปวดมากขึ้นเป็น ไม่รู้กี่สิบเท่าตัวค่ะ เป็นมานานแล้วค่ะเราคือรักษามาตลอดก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็เป็นอีกต่อเนื่องมาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องไปหาหมอทุกเดือนไปหาหมอนี่เราต้องไปหาทุกเดือนแล้วเสียค่าใช้จ่ายครั้งละไม่ต่ำกว่า 3,000 ทุกเดือน สวัสดีค่ะชื่อเพลินพิษนะคะ อยู่ที่อำเภอลำทะเมนชัยค่ะ ประสบการณ์จากการทานธนาธรคือเมื่อก่อนที่จะทานก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกนะคะจะมีซีสต์แล้วก็เนื้อที่มดลูกด้านขวาจนกระทั่งมาเจอพี่ติ๋มกับ นันนะคะอยู่ที่นี่เขาบอกแนะนำบอกว่าลองทานดูไหมแต่แรกก็ไม่เชื่อค่ะเพราะว่าเราแบบเรา ผ่านมาตั้งเยอะแล้วทั้งหมอทั้งผ่าตัดก็ผ่ามาแล้วอะไรแล้วทำไมมันก็ไม่หายมันก็ไม่ดีขึ้นก็จนลองทานดูพอทานดูคืนแรก อาการที่เจอนี่คือจะปวดท้องมากค่ะปวดจนแบบนอนไม่ได้เลย ทรมานอยู่ถึงตีสาม เลยค่ะวันนั้นที่ไม่ได้นอน จนคิดว่าจะไปหาหมอดีไหมก็ไม่เป็นไรเพราะว่า พี่คนที่เข้ามาแนะนำบอกว่ามันจะมี feedback ก็คือมันมีอาการปวดมันจะเป็นการกระทุ้งโรคก็อดทนพอตื่นเช้ามาก็ทานซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก็ปวดอยู่ 2-3 ชั่วโมงพอตอนเย็นก่อนนอนก็ทานอีกรอบหนึ่ง ก็มีอาการปวดเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ปวดเยอะแต่พอหลังจากทานวันที่3มีอาการก็คือว่าอาการปวดที่เคยปวดจะหายพอหายเสร็จแล้ววันนั้นนั่งทำงานอยู่ค่ะพอทำงานแล้วจะลุกขึ้นจะไปหยิบของ ก็คืออยู่ๆก็คือมีเลือดไหลออกมาแบบเหมือนแบบถ้าเรามีน้องนี่คืออาการก็คือเหมือนคนตกเลือดเลยค่ะแต่ว่ามันไม่ปวดจนแบบแต่เลือดนี่ออกมาเยอะมากเป็นอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ เลือดที่มันจะไหลออกมานี่เป็นเลือดแบบเลือดเป็นเลือดรู้เลยค่ะว่ามันมีอาการเหมือนเลือดเสียมันจะเป็นสีดำคล้ำมากก็ไม่มีอาการปวดท้องท้องที่เคยบวมใหญ่ก็ยุบลงอาการปวดท้องนะคะปวดท้องปวดมดลูกเราไม่มีแล้วไม่ปวดแล้วมันจะมีผลก็คือว่าปวดขาปวดหลังปวดอาการปวดหลังอาการชามือชาเท้าไม่มีหายอาการตรงนี้หายไปด้วยค่ะ ด้วยประสบการณ์ของตัวเองที่ทานมาแล้วก็คิดว่าเขาช่วยได้ค่ะตัวธนาธรตัวนี้สามารถช่วยให้เรา แบบพ้นจากความทรมานได้นะคะที่ไม่ให้ลองอะค่ะอยากจะเชิญชวนให้มาทานเลยนะคะคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพเมื่อถ้ายิ่งถ้าเหมือนดิฉันนะคะอยากให้ทานเลยค่ะแล้วแบบคุณจะแบบ ไม่มีความทุกข์ทรมานในการที่จะต้องมาเผชิญกับอาการเจ็บปวดอีกแล้วนะคะ ราคาเท่านี้ ถ้าสำหรับการที่เราแบบผลที่ตอบรับเรามาคือไม่แพงค่ะ เพราะว่าเราไปหาหมอแต่ละครั้งแต่ละเดือนนี่คือ 3,000 ถึง 5,000 เราทานได้เดือนหนึ่ง2 ขวด 2,500 แล้วอาการที่แบบ เราไปหาหมอมันก็ไม่ดีขึ้น มันก็ยังมีอาการปวดอยู่ตลอด แต่พอตรงนี้คือตอนนี้ไม่มีอาการปวดแล้ว คิดว่าแบบ 2,500 คุ้มค่ะ2 ขวด